อุดรเลิฟมิวสิค Season 5 ครับ
Here we go. Woo! Ooh, yeah.
อุดรธานีครับ ขอดูมือทุกคนหน่อยครับ โอ้ รักเธอรักเธอที่เคยพูดไป คงไม่มีความหมายสักเท่าไร ถ้าเธอไม่มั่นใจกับสิ่งที่ฉันได้ให้ไป ก็คง ช้ำใจ รักเธอรักเธอที่เคยพูดไป นานเท่าไรคำนั้นยังคงเดิม หมดไปแล้วทั้งใจ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเราซาวีน่าจาก
ซาวิน่า
BC t r o Music ครับ
ผมเป็นตีกลองครับ
ผมน้ำพริกร้องนำครับ
ผมเจมส์เล่นกีตาร์ครับ
ผมอยู่เล่นเบสครับ ครับผมก็เป็นวงพูดไม่ค่อยเก่งยังไงรบกวนฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ก็ยังไงฝากเพลงไม่ใช่ความฝันนะครับซึ่งเป็นซิงเกิลแรกของพวกเรานะฮะซาวิน่าก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่
ดอกจัน927797 ครับผม
ครับผมแล้วก็รบกวนฝาก Facebook ด้วยนะครับผมที่ facebook.com/sawinaofficial นะครับผมแล้วก็เตรียมพบกับซิงเกิลใหม่เราได้เร็วๆนี้นะครับผมขอบคุณมากนะครับผม
ไม่รู้ว่านานแค่ไหน วันที่ฉันหมดลมหายใจ แต่ใจฉันยังคง รักเธอ
เลือกอยู่กับเขา ตัวฉันคุกเข่าสั่นไหว ใจนักเลงจึงปวดร้าวเจียนตาย ปล่อยเธอไป ตามใจเธอต้องการ ที่ยอมให้สั่งและตัดสิน ว่าฉันต้องถูกทอดทิ้ง เรานั้นมัน ไม่อาจฝืนความจริงได้แต่ยิ้มอวยพรให้ไปดีให้เธอ และจงโชคดี ส่วนตัวฉันจะจอม ลืม ตาย คุณพระ จะยอมให้สั่งและตัดสิน อยากลงนะแต่ขึ้นไม่ได้ฉันต้องถูกทอดทิ้งแล้วไง ได้แต่ ให้เธอ อย่ามีอะไรให้เสียใจ ส่วนตัว ลืม ที่เธอ โอ้ยสุดยอด
ดีใจค่ะที่แบบได้มาร่วมงานอุดรเลิฟมิวสิก season 5 นะคะ แล้วก็หวังว่าจะได้มาอีกหลาย ๆ หลาย ๆ รอบ 6 7 8 9 10 ก็มาก็ได้ค่ะ รู้สึกอบอุ่นแล้วก็คนที่นี่น่ารักมาก
เหมือนอินเลยครับเพราะว่ารู้สึกดีใจแล้วก็ปกติจะมาแต่ทำงานวันนี้มาเราได้ร้องเพลงให้ชาวอุดรฟังรู้สึกว่า ดีใจเหมือนกันครับผม
มาร้องเพลงนี่ไม่ใช่งานเหรอคะพี่
ปกติมันเป็นงานเบื้องหน้าไงไม่ค่อยได้ทำนะฮะแต่ว่าปกติทำเบื้องหลังวันนี้มาได้มาเบื้องหน้ามาอุดรก็รู้สึกดีใจนะครับ
แล้วก็ฝากผลงานพี่เจอมีผลงานอะไรบ้าง ฝากผลงานชาวอุดร
โอเคครับซิงเกิลใหม่ครับ2เพลงนะครับ เพลงช้าเธอกับเขาฉันกับเงา
เพลงช้าเธอกับเขาฉันกับเงา
เพลงเร็วหอมกลิ่นลมหนาวนะครับ
เพลงเร็วหอมกลิ่นลมหนาวนะครับ ช่วยเพื่อน สวัสดีนะคะ ก็บูโดกันก็กลับมารวมตัว 3 คนค่ะอินเสริมแป้งก็จะมีตอนนี้มีซิงเกิลใหม่แล้ว ซิงเกิลก็คือใจนักเลงกับละลาย ก็เป็นเพลงเก่าสมัย 20 ปีที่แล้วอินก็ซื้อลิขสิทธิ์มาทำใหม่ในนามบูโดกันค่ะ แล้วก็กำลังจะมีละครช่อง 7 ค่ะ หลังข่าว ฝากด้วยนะคะ
ถ้าฟ้าแต่ขอให้รักเท่าเดิมไม่ต้องมี เพิ่มเติมแต่รักไม่น้อยลงไปไม่ต้องรักกันชั่วนิรันดร์ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ ไม่ต้องรักเธอฟ้าแต่ขอให้รักเท่าเดิมไม่ต้องมี เพิ่มเติม แต่รักไม่น้อยลงไปไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ ขอบคุณค่ะตบมือให้ตัวเองขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เยี่ยมมากครับเยี่ยม
ขอบคุณค่ะ
ที่เราพบกัน เมื่อก่อน ยังจำซ้ำๆได้ทุกตอน ราวกับมีใครมาหมุน ย้อนเวลา แต่ก็คงจะหมุน ย้อนได้แค่ในความคิด ในชีวิตจึงคงไม่เจอกันอีกแล้ว ยังอยู่ตรงที่เดิม แต่ไม่มีวี่แวว เธอจากไปแล้วและคงไม่ย้อนคืนมาหาช่วยกัน ได้แต่ฝากความ เห็นที่เดียวกันนี้เธอจะนึกขึ้นได้ว่า เคยมีคนหนึ่งยืนข้างเธอ อยู่ตรงนี้เสมอ ตลอดมาให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้ อาจไม่เห็นได้ด้วยตาฉันจะฝากเอาไว้
อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า
มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า ฉันยังรักเธอ
สวัสดีค่ะพวกเรา ROOM39 ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่งาน อุดรเลิฟมิวสิค Season
5 ปีที่ 5 แล้ว เป็นยังไงบ้างทอมบรรยากาศ
บรรยากาศชิลๆครับผม ตรงนี้ในน้ำเมื่อกี้ผมเห็นเป็ดยักษ์
เป็ดยักษ์
เป็ดยักษ์เลย
เป็ดย่างนะ
ไม่ใช่เป็ดย่าง
น่ารักมากเลย
ใช่ผมแล้วก็เมื่อกี้ผ่านเข้ามานะครับ ยังไม่ได้เล่นเลยแต่ว่าเห็นผู้คนเยอะแยะมากมายนะครับผมมีฝรั่งอะไรด้วย วันนี้โอ้โหก็คงเราคงต้องจัดเต็มมีเพลงฝรั่งบ้าง
แล้วก็จะรีบเล่นให้เสร็จเร็วๆจะไปเอาเป็ดมาทำเป็ดลาบเป็ด
ทำไมอ่ะ
ลาบเป็ดอุดร
เอาไหวตัวใหญ่มาก
เอาฝากผลงานนิดนึง
สำหรับผลงานล่าสุดของพวกเรานะคะ ก็มีอัลบั้มเต็มแล้ว
เย้
อัลบั้มเดิมที่ทำมาตั้งนานแล้วนั่นแหละครับ
3 ปีนะคะก็จบลงที่อัลบั้มนี้ 39 นะคะ ยังไงก็ สั่งกันได้เลย
แฟนเพจของเราครับ facebook.com/room39fanpage นะครับ มาพูดคุยกันได้เหมือนเดิมนะ มีปัญหาอะไรอยากถามพี่ทอม พี่มนหรือผมก็มาพูดคุยกันได้ ครับ
Two 1 2 3 เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่ แบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาใจกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โห
สุดยอดสุดยอด
นี่ ขอเข้ากลุ่มด้วยนะ
จะว่าคอยตายยังไงใจเธอก็คงไม่เปลี่ยนเธออยากไป อ้อฉันคงต้องปล่อยเธอเก็บของเธอไปเหลือไว้เพียงแค่ความคมคืนทำได้ไง อ้อ Oh baby บอกฉันหน่อยเธอบอกว่าเสียใจที่ทำไปไม่เคยต้องการทำร้ายให้ฉันต้องเจ็บ เธออยากให้ฉันเข้าใจว่าหลักว่าเราเตรียมจะไปแล้วเธอก็บอกว่าเคยรักฉันมาเท่าไรก็จะยอมอุ้ยเดิน Oh baby baby ถ้าเธอคิดว่าเธอไม่รักและไม่เหลือเยื่อใย ได้โปรดอย่า ใครทำให้ฉันหวั่นไหวเธอทิ้งกัน เธอพูดว่าเธอยังรักฉันทำไมพูดทำไมดังๆพูดทำหาแย่เพื่ออะไร Listen จำได้ไหม
สวัสดีครับ ผมตู่ ภพธรครับ สวัสดีชาวอุดรทุกคนนะครับ ครับผมก็ซีซั่น5 แล้วก็คือปีที่ 5 แล้วของอุดร เลิฟมิวสิกนะครับ แล้วก็เป็นโชคดีของผมมาก ๆ ที่ได้มาเป็นปีที่ 2 แล้วนะครับ คนดูน่ารักมาก แล้วก็แฟนเพลงของเราที่อุดรเนี่ยเยอะมากเลย ก็ ดีใจมาก ๆ นะครับ ทั้ง นายกอิทธิพลเองก็น่ารักมากนะครับ แล้วก็ หวังว่าจะมีโอกาสได้มางานอุดร in Love อีกทุก ๆ ปีต่อจากนี้ไปเลยครับ ช่วงนี้ผลงานของผมก็จะมีล่าสุดนะครับ มีเพลงชื่อว่า Your Garden ประกอบละครเรื่องในสวนขวัญนะครับ ส่วนเพลงอัลบั้มของตัวเองเนี่ยก็จะมีเพลงชื่อว่าเพื่อนกันทุกทีครับ ส่วนผลงานอื่นๆอัลบั้มต่างๆอะไรเงี้ยก็จะมีอัลบั้มเดี่ยวของตัวเองออกมาช่วงอีกไม่กี่เดือนที่จะถึงนี้นะครับ แล้วก็ติดตาม ฝากชาวอุดรนะครับ ติดตามคอนเสิร์ตเดี่ยวของผมครั้งแรกเลยจัดที่เมืองทองธานี Exhibition Hall 1 นะครับวันที่ 28 มิถุนายนนะครับห้ามพลาดเลยครับ ครับผมสำหรับทุกคนนะครับที่กำลังชมรายการอยู่นะครับ ก็ถ้าใครอยากจะติดตามผลงานของผมเพิ่มเติมนะครับ ก็เข้าไปตามได้ใน Line Official ของผมนะครับ Two ภพธรนะครับ TWOPOPETORN นะครับ หรือ Instagram นะครับ เลข 2 POPETORN ครับ สวัสดีครับ
Oh baby
ในปีหน้า น่าจะเป็นมหกรรมดนตรี หรือว่าเป็น festival สักหนหนึ่งจะไหวไหมครับ จะมาชมกันไหมครับ ผมเห็นเขาจัดอยู่ที่เขาชนไก่ เห็นเขาจัดที่บิ๊กเม n เทนลองสักบิ๊กหนองประจักษ์สักทีหนึ่งดีไหมครับ วันนี้ผมมีความสุขเหมือนกับที่ผมพูดนะครับ ตลอด 3 วันที่ผ่านมา จะเห็นว่าทุกคนครับเข้ามาร่วมกิจกรรมกันอย่างมากมาย ในนามของเทศบาลนครอุดรธานี ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ผู้มีส่วนร่วมทุกๆคน รวมทั้งชาวจังหวัดอุดรธานีทุกๆคนครับที่มาร่วมกิจกรรมนี้ เห็นทุกคนนั่งนะครับ แล้วก็ลุกขึ้นยืนบ้าง นั่นคือสิ่งที่พวกเราอยากจะบอกว่านะครับ อารมณ์ของเราไปกับดนตรีไปกับศิลปิน สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับจะเกิดขึ้นได้ เหมือนกับว่าเรากำลังสร้างเมืองน่าอยู่ อยู่เพื่อพวกเรานะครับ แล้วก็อยู่เพื่ออนาคต ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ แล้วก็คงจะขอกล่าวคำว่าขอปิดกิจกรรม นะครับของ อุดรเลิฟมิวสิค Season 5 นะครับในของปีนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ทุกท่าน พบกับศิลปินที่ทุกท่านรอคอยนะครับ ในรายการในช่วงต่อไปนะครับ ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งกราบสวัสดีครับ แล้วเราเจอกันอีกหลาย ๆ กิจกรรมครับ สวัสดีครับ
เธอรู้ไหมทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้าท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงาเข้ามากล้ำกลายเพลงนี้เพื่อเธอมันเป็นของเธอรู้ไหมฉันอยากจะดูแลเธอจากนี้ตลอด ผมว่าท่านนายกต้องยืนให้เป็นตัวอย่างที่ดีแก่ทุกคนแล้วล่ะครับผมว่า ถ้าท่านนายกยืนขึ้นมาคนเดียวทั้งหมดจะยืนขึ้นนะฮะ ขออนุญาต อ้าวทุกคนยืน แม้มีบางครั้งฉันทำให้เธอเสียใจแต่ทุกๆครั้งเธอพร้อมจะมองข้ามไป เธอเข้าใจ ให้อภัย คนอย่างฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหนฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่นไร แต่ฉันก็รู้ว่าหัวใจของฉันจะมีเพียงเธอจะรักเพียงแต่เธอโอกาสเธอได้รักรักที่ห่วงใยใจฉันให้เธอมันเป็นของเธอรู้ไหมทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจต่อให้โลกสลายหายไปกับตาต่อให้ดาวบนฟ้าลบเลือนห่างไกลใจฉันให้เธอมันเป็นของเธอรู้ไหมฉันอยากจะดูแลเธอจากนี้